สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Collective คลิปนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าสถานการณ์คนโสดค่ะ ก็จะมาดูกันค่ะว่าสถานการณ์คนโสดมันจะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะคะ เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ ก็อย่าได้ซีเรียสจริงจังจนเกินไปนะ อะไรดีรับไว้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ก็เน้นไปที่การได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็ guidance ในการนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ วันนี้ตังกวาจะใช้ไพ่รักนะคะสำหรับนี้ แล้วก็ไพ่เรียงร้อยความทรงจำนะคะ เอาสองสำรับนี้ก่อนนะคะ ตังกวาขอขึ้นด้วยเรียงร้อยความทรงจำก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์คนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ ถ้าใครไม่โสดแล้วเข้ามาดูก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็รับสิ่งดีๆไปละกันเนาะ <laughs> ใบนี้มันออกอีกแล้ว เดี๋ยวตังกวาโชว์ให้ดูก่อน ใบที่แบบ มีคนกลับบ้านช้า อาจจะบ่งบอกได้ว่า กว่าความรัก ครั้งถัดไปของคุณจะมา มันดูเหมือนดีเลย์ไปนิดนึงสำหรับคุณน่ะ อาจจะไม่นิดก็ได้ ดูแบบเหมือนกับคุณรอคอยมานานใช้เวลานานนะคะ มีการต่อสู้ฟาดฟันเกิดขึ้น ตังกวาได้ message บางอย่างขึ้นมานะ มัน pop up ขึ้นมา แต่เดี๋ยวตังกวาขอดูเพิ่มเติมก่อนดีกว่า เพื่อ ขอไพ่ขยายหรือ confirm เพิ่มเติมก่อนนะคะ โอเค ขอเปิดไปอีกสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ โอเคค่ะ ให้บอกเล่าอะไรเยอะดีเหมือนกันนะ โอเค อันนี้5ใบก่อนนะ โอเค ความรักของคุณน่ะ เหมือนกับอาจจะช้าไป นิดนึงสำหรับ ความรู้สึกของคุณ หรือจากเขาเรียกว่าไงอะมาตรฐานสังคมอะไรแบบนี้ คุณแบบเหมือนกับเพื่อนๆคุณอาจจะแบบมีแฟนไปหมดแล้ว หรือบางคนแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ เรื่อง สถานการณ์ของคนโสดเนาะ เหมือนกับ การจะได้มา แบบซึ่งความรักอะ่ะ มันมีเรื่องของการต้องต่อสู้แข่งขันเกิดขึ้น ตังกวามองว่า อาจเป็นได้นะที่คนโสดหลายๆคนน่ะ มันก็ vice versa ได้ว่าคุณอาจจะต้องต่อสู้แข่งขันอะไรบางอย่าง กว่าจะได้ความรักแท้มา กับอีกอย่างหนึ่งคือมีคนมาต่อสู้แข่งขันเพื่อที่จะได้ใจคุณอะไรประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวตังกวาคิดว่าเดี๋ยวไพ่รัก ตังกวาอยากได้ไพ่รักมาขยายเลยเหมือนกัน ขอเปิดไพ่รักต่อเลยแล้วกันนะคะ จริงๆยังอ่านไม่จบนะ ของไพ่สำรับแรก มีคนแอบชอบคุณอยู่อ่ะ เพราะว่าเป็นคนเก่าๆด้วยอ่ะ คุณก็เหมือนคิดถึงเขาหรือเปล่า ให้ออกมาคล้ายๆเดิมเลยอ่ะ คล้ายๆคลิป หลายๆคลิปก่อนนะคะ โอเค โอเค ค่อนข้าง confirm ค่อนข้าง confirm เยอะละ โอเค แป๊บนึงนะ ดูอีกนิดนึง โอเค อ่ะ มันมีเรื่องของ มันมีความเป็นไปได้ ตังกวามองใน2กรณีอย่างที่ตังกวาบอกนะ แต่ว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันที่ คน สถานการณ์ต่อๆไปในชีวิตของคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคนเก่า คนที่แบบว่าเคย มีความสัมพันธ์กัน แล้วตอนนี้ห่าง แล้วหวนคิดถึงอะ หวนคิดถึงกันน่ะ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบอยากจะปกป้องดูแลกันน่ะนะคะ อันนี้ไพ่ใบนี้ก็เคยเหมือนเมื่อไม่นานนี้ตังก็ทำคลิปก็ออกอยู่นะ แล้วก็ ตังก็จะบอกว่าเป็นคนที่ดูเหมือนแบบ บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต <laughs> ประมาณนั้นน่ะ คือคุณจะเจอกันในสถานการณ์ที่ เหมือนในซีนละครหรือเป็นสตอรี่อะไรอย่างเงี้ยได้ ก็คือคุณไม่ได้คิดว่า คุณจะมาพบรักใครในสถานที่นั้นอะไรแบบเนี้ย เนี่ย อย่างในไพ่ใบนี้ก็คือ เขาไปเจอกันที่ห้องสมุด แล้วก็บังเอิญว่าจะหยิบหนังสือเล่มเดียวกัน <laughs> เหมือนในละครว่า เหมือนในหนังในละครเลยอะ แล้วเสร็จแล้วก็เลยได้มองตากันแล้วก็ปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น หรือแบบมีความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ย ในความรักครั้งเนี้ย คนที่จะเข้ามาน่ะ จะมีความลักษณะของ การบางทีเหมือนกับต้องผูกสัมพันธ์เป็นมิตรกันมาก่อน แล้วก็ตังกวามองว่า จะพบเจอกัน หรือจะลงตัวกันได้เนี่ย เหมือนกับต้องมี ผู้ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เอง หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อะ ต้องมีการรวมพลังอะ คุณนึกออกปะ <laughs> ต้องมีการสามัคคีรวมพลังอะไรประมาณเนี้ย เพื่อจะทำให้แบบ เอาล่ะ สถานการณ์คนโสดได้สละโสดกันเสียทีอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ หรือคุณอาจจะเจอกันหรืออยู่ใน community อะไรที่แบบว่ามีเพื่อนฝูงที่พอจะ support ได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คุณมันจะค่อยๆผลิดอกออกผลผลิตงอกงามอ่ะมันเหมือนกับเป็นรักที่ต้องใช้เวลากว่าที่จะได้เก็บเกี่ยว ประมาณนั้นนะคะ ใช่ อาจจะมีความต่างของอายุได้นะ เพราะว่า หนังหน้าไพ่ก็จะมีคนที่อายุต่างกันแล้วมาช่วยกันรดน้ำพรวนดินอะไรประมาณนี้นะคะ ต่างฝ่ายต่างจะทำหน้าที่ของตัวเองอะแต่ว่าจะช่วย support เพื่อให้ความรักเนี้ยมันพัฒนา ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เป็นความรักที่ เหมือนกับ คุณการที่คุณสถานการณ์คนโสดคุณจะออกจากสถานการณ์ความโสดได้ ต้องใช้ความแบบว่า ความเพลิดเพลินความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าออกแบบดีไซน์ตังกวามองว่าด้วยความที่ตังกวาเป็นโค้ชนักบำบัดตังกวาอยู่ดีๆแวบขึ้นมาเรื่องนี้เนาะ เหมือนกับคุณอาจจะต้องออกแบบดีไซน์เหมือนกันว่าคุณอยากได้คนแบบไหน แล้วก็เขียนออกมาวาดรูปออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ take action ลงมือทำ ตังกวายังคงคิดว่าอาจจะต้องมีตัวช่วยอะนะ ไม่งั้นมันจะต้องฝ่าฟันหนักอะ ต่อให้ไม่มีคู่แข่งก็จะต้องฝ่าฟันหนักอะกว่าที่จะได้เจอรักแท้อะ หรืออาจจะเป็นได้เหมือนกันอีกกรณีหนึ่งแต่พอไพ่อีกสำรับหนึ่งออกมาเนี่ยตังกวาว่าค่อนข้างชัดไปในกรณีแรกมากกว่าที่ว่า ดูเหมือนกับอาจจะมีเป็นเรื่องราวของคนเก่า แล้ว ความรักเนี้ยกว่าจะลงตัวได้มันต้องมีอุปสรรคฟันฝ่าอะไรประมาณนั้น แต่อีกกรณีหนึ่งซึ่งอาจจะน้อยกว่าคือเป็นสถานการณ์ที่ มีคนเข้ามาหลายๆคนเข้ามาแบบว่าพิชิตหัวใจคุณก็ต้องต่อสู้เพื่อที่จะได้มาลงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยค่อนข้างรองถ้ากรณีหลักที่ตังกวาเห็นจากพลังงานค่อนข้างจะไปในทางว่า เป็นคนเก่าที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรสักอย่างหรืออาจจะมีคู่แข่งอะไรประมาณนั้นด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้ ความรักเนี้ยตังกวาบอกเลยว่า มันเป็นลักษณะของ การที่ จริงๆจริงๆพลังงานหน้าไพ่เนี่ยมันตีความได้หลายอย่างนะแต่ตังกวามองว่ามันเหมือนเป็นเรื่องของ แล้วออกมาติดกับใบนี้ตังกวามองว่าเป็นเรื่องของบุพเพ อะไรประมาณนี้เป็นพรหมลิขิตเป็นบุพเพสันนิวาสอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าจะลงตัวกันถ้าจะมีลูกหรือไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างจากหน้าไพ่เนาะ คือมันจะต้องเป็นเรื่องที่เหมือนสวรรค์สรรสร้างอะเด็กก็มาจากแบบสวรรค์ส่งมาประมาณนี้นะคะ ถ้าจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่นะ มันจะเป็นแบบนั้น ทีนี้ถ้ากลับมาในเรื่องของสถานการณ์คนโสด มันก็จะหมายถึงแบบนั้นแหละ คือคนที่จะใช่ของคุณก็จะเป็นคนที่ธรรมะจัดสรรจักรวาลจัดสรรเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ไพ่ย้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีความแบบหนึ่งอาจจะมีความแบบเจ้าเสน่ห์เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบหยิกหูนิดนึงอย่ามองคนอื่นนะ แล้วก็อีกแง่หนึ่งก็หมายถึงว่ามาช้าไงแบบหน้าหมั่นไส้นะขอหยิกหูหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบาย